จังหวัดอ่างทองจัดพิธีถวายเทียนพรรษาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชกุศลเข้าพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดชัยโยวรวิหารและวัดป่าโมกวรวิหาร นายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีถวายเทียนพรรษาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเทียนพรรษาในการพระราชกุศลเข้าพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทรงพระราชอุทิศเพื่อพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยและพุทธเจดียสถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด สำหรับจังหวัดอ่างทองทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเทียนพรรษาจำนวนสองแห่งได้แก่วัดชัยโยวรวิหารและวัดป่าโมกวรวิหารโดยมีนางสาวเอกรัตน์นาคาคงรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองผู้แทนอัยการจังหวัดอ่างทองหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอชัยโยนายอำเภอเมืองอ่างทองนายอำเภอโพธิ์ทองนายอำเภอสามโก้และข้าราชการเข้าร่วมพิธีที่พระอุโบสถวัดชัยโยวรวิหารอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและคณะได้เดินทางไปยังพระอุโบสถวัดป่าโมกวรวิหารอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีถวายเทียนพรรษาพระราชทานเป็นวัดที่สองของจังหวัดอ่างทอง